วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ สีมีทั้งสีส้มและสีเหลืองนะครับ วันนี้หนึ่งพฤษภาครับก็ที่ประชุมเห็นชอบให้ปรับมาเป็นขวามือนะครับ มีสีเหลืองและก็พื้นที่สีฟ้านะครับ ต่อไปนี้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ จากเดิมยี่สิบจังหวัดที่เป็นสีส้มเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเป็นศูนย์ แล้วก็สีเหลืองจะเพิ่มขึ้นจากสี่สิบเจ็ดเป็นหกสิบห้าจังหวัด ส่วนพื้นที่สีฟ้าหรือเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวซึ่งใช้มาตรการสีเขียวเนี่ยก็จะปรับเพิ่มขึ้นจากสิบจังหวัดเป็นสิบสองจังหวัดอันนี้ทั้งจังหวัดนะครับ ก็จะเพิ่มอยู่สองจังหวัดครับก็คือ ระยอง และสงขลานะครับส่วนพื้นที่ที่มีการใช้พื้นที่สีฟ้าบางพื้นที่ในจังหวัดนั้นก็จะมีอีกสิบหกจังหวัดนะครับตามจุดๆๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ประชุมก็เห็นชอบนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆก็จะ ไล่เรียงกันมาสักนิดหนึ่งนะครับมีมาตรการอะไรบ้างความสำคัญจะอยู่ข้อที่สองครับก็คือเรื่องของการปรับ มาตรการการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะแสดงถึงการผ่อนคลายไปได้บ้างนะครับจากเดิมไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาก็ให้เป็นเที่ยงคืนได้แล้วครับณตอนนี้ แต่ขณะเดียวกันผับบาร์คาราโอเกะทั้งหลายเนี่ยเราก็ยัง ไม่ให้เปิดเต็มรูปแบบนะครับแต่ท่านสามารถ ดำเนินการในลักษณะปรับไปเป็นรูปแบบร้านอาหารได้นะครับซึ่งเราอนุญาตให้ก่อนแล้วอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นในตามข้อที่สามนะครับข้อที่หนึ่งคือยังคงปิดอยู่นะครับแต่ว่าท่านหลายที่ก็ปรับไปเป็นร้านอาหารขอท่าน ปรับให้เข้ากันกับเรื่องของการเป็นข้อกำหนดที่เกิดขึ้นและขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและกทมได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะ เอ่อเป็นการที่จะช่วยทำให้เราคงสถานะของการควบคุมกำกับนะครับในพื้นที่เสี่ยงได้ส่วน work from home ก็เป็นไปตามความเหมาะสมนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเชื่อมโยงกับตรงนี้ก็คือเรื่องแนวทางการจัดการสำหรับผู้ที่เป็นผู้เสี่ยงสูงนะจากเดิมเราใช้ วิธีการกักตัวนะครับเจ็ดบวกสามคือกักตัวอยู่ที่บ้านเจ็ดวันแล้วก็ ไปสังเกตตัวเองออกไปทำงานได้แต่ห่างจากคนอื่นสามวันตอนนี้เราปรับมาเป็นห้าบวกห้านะครับก็คือกักตัวอยู่ที่บ้านห้าวันแล้วก็สังเกตตัวเองอีกห้าวัน